รายงานผลการปฏิบัติงานห้องสมุดประชาชนอำเภอพระสมุทรเจดีย์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบ Library Delivery ดำเนินงานตามแผนงบดำเนินงานผลผลิตที่ ห้า การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน งบประมาณ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เป้าหมาย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คน มีผู้รับบริการเชิงปริมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คน เชิงคุณภาพ ผู้รับบริการได้รับทักษะความรู้และหรือประสบการณ์จากการเข้าร่วมกิจกรรม เฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดห้าศูนย์ ความพึงพอใจรวมทุกกิจกรรมเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งสาม มีผู้รับบริการจำแนกรายกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการอ่านพัฒนาห้องสมุดเคลื่อนที่ งบประมาณ สามพันเก้าร้อย บาท เป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อย คน ผู้รับบริการจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน สอง โครงการวันรักการอ่านและสืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อย คน ผู้รับบริการจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบ คน สาม โครงการด้วยรักแห่งแผ่นดิน With Love for the Nation เป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อย คน ผู้รับบริการจำนวน หกร้อย คน สี่ โครงการส่งเสริมการอ่าน นางนวลน้อยเรียนรู้โลกกว้าง กลุ่มเป้าหมายเด็กก่อนวัยเรียนจำนวน สามสิบ คน ผู้รับบริการจำนวน สามสิบหก คน ห้า โครงการส่งเสริมการอ่านวันเด็กแห่งชาติผ่านสื่อโซเชียล เป้าหมายจำนวน ห้าสิบ คน ผู้รับบริการจำนวน สามร้อยเก้าสิบสอง คน หก กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชน กลุ่มเป้าหมายประชาชนทั่วไปจำนวน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ คน นักศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน หกร้อยหกสิบ คน เจ็ด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถห้องสมุดเคลื่อนที่ แปด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดออนไลน์ แปดจุดหนึ่ง รูปแบบ Google Form มีผู้รับบริการเชิงปริมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยแปด คน เชิงคุณภาพ ผู้รับบริการได้รับทักษะความรู้และหรือประสบการณ์จากการเข้าร่วมกิจกรรมเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสี่หก ดังนี้ กิจกรรมถวายพระพรชัยมงคลผ่านระบบออนไลน์จำนวน สี่ กิจกรรม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านองค์ความรู้และแบบทดสอบพร้อมมอบเกียรติบัตรออนไลน์จำนวนทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด เรื่อง แปดจุดสอง สื่อส่งเสริมการอ่านรูปแบบ อีบุ๊ก ห้องสมุดประชาชนอำเภอพระสมุทรเจดีย์ สื่อความรู้จัดทำขึ้นเองจำนวน ยี่สิบแปด เล่ม เผยแพร่ผลการดำเนินงานในรูปแบบ อีบุ๊ก จดหมายข่าวรายเดือนจำนวน สิบสอง เล่ม เผยแพร่การดำเนินงานอื่นๆ เช่น แผนและผลการดำเนินงาน สรุปโครงการ Best Practice แปดจุดสาม รูปแบบจดหมายข่าวสาระความรู้ เรื่องต้องรู้ ควรรู้ น่ารู้ นั่งที่ไหนอ่านที่นั่น จำนวน สี่ร้อยหก เรื่อง แปดจุดสี่ เว็บไซต์ห้องสมุดประชาชนอำเภอพระสมุทรเจดีย์ บริการงานเทคนิค ข้อมูลสารสนเทศ องค์ความรู้ และประชาสัมพันธ์กิจกรรม เก้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสู่ชุมชน กิจกรรมบรรณสัญจร รับบริจาคหนังสือสู่ชุมชนจำนวน สองร้อยสิบหก เล่ม สิบ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อโซเชียล กิจกรรมไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก และคลิปความรู้ผ่าน YouTube เผยแพร่ประชาสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบและช่องทาง Facebook Page เว็บไซต์ ไลน์ ผลงานเด่น Best Practice ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พัฒนาห้องสมุดสู่ศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space มุมเด็ก มุมพักผ่อน Coffee Library มุมเทคโนโลยี มุมกิจกรรม มุมแนะนำสื่อ มุมอ่านสบาย มุมสู่การเรียนรู้ ดี ไอ วาย มุมแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มุมความรู้หมุนเวียน ห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ